This is a stupid dope mix.
มือเท้าปาก Hand Foot Mouth Syndrome เป็นโรคที่มักพบการติดเชื้อในกลุ่มทารกและเด็กเล็ก แต่บางรายจะมีอาการรุนแรงขึ้นอยู่กับชนิดของไวรัสที่มีการติดเชื้อ โรคมือเท้าปากส่วนใหญ่จะพบในเด็กอายุน้อยกว่า สิบ ปี โดยเฉพาะเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี มีอาการไข้ร่วมกับตุ่มเล็กๆ เกิดขึ้นที่บริเวณผิวหนัง ฝ่ามือ ฝ่าเท้า และในปาก ส่วนใหญ่อาการไม่รุนแรง หายได้เอง ส่วนน้อยอาจมีอาการทางสมองร่วมด้วย ซึ่งอาจทำให้รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ สาเหตุ เกิดจากเชื้อไวรัสในกลุ่มเอนเทอโรไวรัสที่พบเฉพาะในมนุษย์ มีหลายสายพันธุ์ หากเป็นรุนแรงอาจเสียชีวิตได้ ระยะฟักตัวของโรคมือเท้าปาก หมายถึง ระยะตั้งแต่ได้รับเชื้อจนกระทั่งเกิดอาการจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก วัน และโดยการหายใจเอาเชื้อที่แพร่กระจายจากละอองฝอยของการไอจามของผู้ป่วยหรือผู้ติดเชื้อ ระยะที่แพร่เชื้อของโรคมือเท้าปาก ประมาณอาทิตย์แรกของการเจ็บป่วย เชื้อนั้นอาจจะอยู่ในร่างกายได้เป็นสัปดาห์ หลังจากอาการดีขึ้นแล้ว ซึ่งยังสามารถติดต่อสู่ผู้อื่นได้แม้ว่าจะหายแล้ว การแพร่เชื้อมักเกิดได้ง่ายในช่วงสัปดาห์แรกของการป่วย ซึ่งมีเชื้อออกมามาก เชื้อจะอยู่ในลำคอประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ ไวรัสเข้าสู่ร่างกายทางเยื่อบุของคอหอยและลำไส้ เพิ่มจำนวนที่ทอนซิล และเนื้อเยื่อของระบบน้ำเหลืองบริเวณลำไส้ และเชื้อจะออกมากับอุจจาระ ผู้ป่วยโรคมือเท้าปากจะมีอาการไข้เหมือนกับอาการไข้หวัดทั่วไป แต่จะมีอาการเจ็บในช่องปาก ตรวจพบตุ่มหรือแผลภายในปาก และมักตรวจพบตุ่มน้ำใสบริเวณฝ่ามือและฝ่าเท้าร่วมด้วยค่ะ การรักษาโรคมือเท้าปาก ปกติแล้วโรคมือเท้าปากสามารถหายได้เองภายใน เจ็ดถึงสิบ วัน หากไม่มีภาวะแทรกซ้อน โรคนี้ยังไม่มียารักษาโดยเฉพาะ เพราะเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัส จึงต้องใช้ภูมิคุ้มกันของตัวเองต่อสู้กับเชื้อโรค ทั้งนี้แพทย์จะให้ยารักษาตามอาการ เช่น ให้ยาลดไข้ ยาแก้ปวด ควรเช็ดตัวผู้ป่วยเป็นระยะระยะ ให้อาหารอ่อนๆ ดื่มน้ำและผลไม้ และนอนพักผ่อนให้มากๆ ถ้าเป็นเด็กเล็กอาจจะต้องป้อนนมแทนการให้ดูดจากขวดนมค่ะ การป้องกันโรคมือเท้าปาก ปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกันโรคมือเท้าปาก แต่เราสามารถป้องกันได้โดยการรักษาสุขอนามัยที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการรักษาความสะอาด ตัดเล็บให้สั้น หมั่นล้างมือด้วยน้ำสบู่บ่อยๆ โดยเฉพาะหลังการขับถ่ายและก่อนรับประทานอาหาร รวมทั้งใช้ช้อนกลางและไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นค่ะ
ล้างมือบ่อยๆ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 เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยครั้ง หยุดยั้งเชื้อโรคร้าย เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ดีที่สุด แถมยังประหยัดที่สุดเลย ล้างมือบ่อยๆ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 เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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 